ต่อยอดแล้วค่ะ ใบมะกรูด แล้วก็ เนี่ยอีกต้นหนึ่งต่อยอดละ มะพร้าวต้นนี้1 ปีแล้วค่ะ มะพร้าวน้ำหอม เนี่ย นี่ก็ปีหนึ่ง ไม่รู้เป็นไร ไม่รู้ปลาตาย ปลาช่อนตัวเบ้อเร่อเลยตาย เดี๋ยวจะไปให้อาหารน้องไก่นิดนึง ไม่ได้สูบน้ำเข้านาค่ะ น้ำเขายังมีอยู่ เดี๋ยวถ้ามันแห้ง เดี๋ยวเดินไปดูนิดนึงว่าถ้ามันแห้งก็เดี๋ยวค่อยเติมน้ำนิดนึง ดูน้องไก่นิดนึง ไก่ชอบมาเขี่ย เนี่ยหอมทองเราก็ลูกเริ่มใหญ่ละ มีอยู่3ต้นก็โอเคแล้วค่ะ เดี๋ยวค่อยๆขยายไป แถบนั้นก็โอเคอยู่ค่ะ ไปดูน้องไก่นิดนึง ว่าไงจ๊ะ น้ำหมดไหม เนี่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11ตัว ลูกอีก6ตัว เลี้ยงจนอ้วนท้วนสมบูรณ์เลยค่ะ กินอาหารแล้วค่ะ กินปลายข้าว กินรำข้าว ตอนนี้แดดไม่ค่อยมี โซลาร์เซลล์เขาก็ยังออกอยู่ค่ะ เดี๋ยวจะเดินไปดูปลายนานิดนึงว่าน้ำลดไหม มะพร้าวเราก็โอเคค่ะ เขาเริ่มพุ่งแล้วค่ะ โอเคเลยค่ะ เจ้าสวนมาแล้วเหรอ <laughs> เจ้าสวนมาแล้วเหรอคะ ฮะหนูไปไหนมา ฮะ หิวแล้วเหรอโอเคเดี๋ยวแม่เอาอาหารให้ไป <laughs> เจ้าสวนมาขออาหารกินไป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  ปลาในบ่อก็เยอะนะคะปลาในคลองไส้ไก่เป็นปลาธรรมชาติค่ะ ปล่อยให้เขาโตปีหน้านะโตแน่เพราะว่าปีนี้เราเพิ่งลงปีแรกมันก็เราเพิ่งขุดร่องไส้ไก่ปีแรกปลาเขาจะเข้ามาปีแรกก็ เขาก็ยังไม่โตเท่าไหร่ประมาณหัวนิ้วโป้เท้าวางหัวนิ้วโป้มือค่ะจับดูเมื่อวานก่อนนู้น ก็เดี๋ยวเขาก็โตค่ะ ตะไคร้ก็สวยมากเลย โอเคอยู่ เนี่ยพี่เลี้ยงต้นไม้อย่างดีเลยค่ะกล้วย เดี๋ยวปีนี้จะแซมให้ทั่วเลยค่ะ เพราะปีที่แล้ว ค่อยๆขุดค่อยๆขยับขยายสายพันธุ์เข้ามาก็ได้มาประมาณหนึ่งค่ะยังไม่ครบยังไม่เต็มที่ เดี๋ยวจะค่อยๆไป ต้นไหนเขาสมบูรณ์เขาก็จะโตเร็วมากเนี่ยค่ะ แม่ไอ้กินทำไมต้นมะพร้าวแม่ มีหน่อออกมาแล้วค่ะ กล้วยโอเคทุกอย่างเลยกล้วยปลูกง่ายเขาบอกปลูกง่ายแต่เราปลูกยากเราค่อยๆค่ะ เราต้องค่อยๆมากเลยทุกอย่างเลย ดูมะนาวดิ แมลงกินจนใบหมดเกลี้ยงเลย เดี๋ยวจะให้อาหารน้องกบนิดนึง เนี่ยตัวเอาไว้ทำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะคะ สวยมากเลยกล้วยน้ำว้า เขาจะรู้มากเลยเจ้าสวนเนี่ย <laughs> เขาจะมานั่งเฝ้าตรงกระป๋องเนี่ย ต้องขออาหารน้องกบกินด้วย <laughs> ต้องขออาหารกินด้วย แม่ซื้อให้แล้วอยู่ที่นู่นนะที่บ้านเดี๋ยวแม่เอามาให้นะ นะ โอเคไหมเนี่ย โอเคไหมเดี๋ยวแม่ให้อาหารกบก่อนเนาะ ดูทำหน้าดิ เนี่ยหนูมานั่งรออะไร เจ้าสวน อันนี้เจ้าสวนเหรอ เจ้าสวนมารออะไร <laughs> เจ้าสวนมารออะไร เจ้าสวนมารออะไร น่ารักเชียร์ ตัวเองมาขออะไร เจ้าสวนยังไม่ได้กินข้าวเหรอ <laughs> ไอ้เจ้าสวนยังไม่ได้กินข้าวเหรอ มันไส้จริงๆเอ้ย